มักมีคนถามอยู่บ่อยๆนะครับว่าการเจาะหลุมสำรวจเพื่อหา petroleum ในประเทศไทยของเราส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือไม่สำหรับแหล่งน้ำมันในประเทศไทยของเราเป็นแหล่งน้ำมันขนาดเล็กและไม่ต่อเนื่องความดันของแหล่งก็ค่อนข้างต่ำน้ำมันจึงไม่สามารถไหลขึ้นมาเองได้และต้องใช้ปั๊มช่วยในการผลิตโดยในปัจจุบันประเทศไทยมีการผลิตน้ำมันดิบในอัตรา 128,000 บาร์เรลต่อวันจาก 11 แหล่งใช้หลุมผลิตทั้งสิ้น 476 หลุมเท่ากับมีอัตราการไหลเฉลี่ยเพียงหลุมละ 300-500 บาร์เรลต่อวันเท่านั้นครับนอกจากนี้ด้วยความลึกของอ่าวไทยที่ลึกเพียง 30-80 เมตรทำให้สามารถติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันการพุ่งบนแท่นเจาะซึ่งมีวาล์วนิรภัยปิดหลุมอัตโนมัติทันทีหากมีน้ำมันดิบรั่วไหลและยังมีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอด 24 ชั่วโมงหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเจ้าหน้าที่ก็สามารถปิดอุปกรณ์ได้ทันทีจากสถิติพบว่าตลอด 40 ปีของการทำ petroleum ในบ้านเราทั้งบนบกและในทะเลหลุม petroleum มากกว่า 6,000 หลุมที่ถูกเจาะขึ้นมานั้นยังไม่เคยเกิดอุบัติเหตุที่ส่งผลกระทบร้ายแรงต่อสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตส่วนหนึ่งก็เพราะการดำเนินงานที่เคร่งครัดตามกฎหมาย petroleum กฎหมายสิ่งแวดล้อมและข้อกำหนดในรัฐธรรมนูญเรื่องความปลอดภัยสิ่งแวดล้อมกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนและที่สำคัญคือการทำงานด้วยความใส่ใจภายใต้จิตสำนึกในการสร้างมาตรฐานการเจาะที่ปลอดภัยเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมยังไงล่ะครับปตท.สผ.บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืน